เช็คดวงการงานของชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคม
สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับนี่การดูดวงประจำราศีของคนเกิดราศีกันย์ในเดือนธันวาคมครับสำหรับการงานในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูในเรื่องคนที่กำลังหางานและคนที่มีงานนะครับคนที่มีงานก็จะมีในเรื่องของคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวคนที่ ทำงานประจำนะครับก็จะมาดูดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับเอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าการงานของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มที่คนที่กำลังหางานดูซิว่าอดีตเป็นอย่างไรบ้างอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราวางแผนในเรื่องงานของตัวเราเหมือนกันนะแต่ว่ายังมีความใจร้อนอยู่ว่าอยากจะทำอย่างนู้นอยากจะทำอย่างนี้ค่อนข้างจะหลายโปรเจกต์หลายงงหลายงานหลายทิศทางตัวเองค่อนข้างจะจับต้นชนปลายค่อนข้างยากเหมือนกันนะมันต้องเหมือนต้องให้ใครมาคอยบอกคอยที่จะมาย้ำเตือนนิดนึงว่าเอ้ยเราควรที่จะทำทีอย่างทำทีเรื่องหรือว่าต้องโฟกัสในเรื่องของการทำงานให้ดีนะไม่งั้นมันจะมีความแบบตื่นตัวค่อนข้างเยอะจนเกินไปนะครับอ่ะดูซิว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เริ่มที่จะต้องมาไตร่ตรองมานั่งมาคิดมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดียิ่งขึ้นนะในเรื่องของงานในเรื่องของการปรับเปลี่ยนทักษะปรับเปลี่ยนความรู้ปรับเปลี่ยนในเรื่องต่างๆให้มีความเข้ามากยิ่งขึ้นกับสิ่งที่เป็นตัวตนของตัวเราจริงๆนะมันจะได้มีความชัดเจนที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับตัวเองมากขึ้นนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการตั้งเป้าหมายแล้วก็สร้างโอกาสในตัวเองเนี่ยให้มันมีความชัดเจนเพิ่มขึ้นนะหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ต้องมองให้รอบด้านมองให้ครบก็แล้วกันเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางให้มันดีในเรื่องของการใช้ความคิดในเรื่องของจิตใจอารมณ์ต่างๆมันก็มีความเกี่ยวข้องด้วยนะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขวัญและพลังใจเยอะๆนะในการที่จะเกิดความสำเร็จก็เกี่ยวกับพลังใจนะครับอ่ะเราดูซิว่าในเรื่องของงานที่เราจะ ไปทำนะหรือว่าเราคิดว่าจะไปทำงานตรงนี้นะมีโอกาสไหมดูซิ ไพ่ขึ้นว่ามันก็ต้องเสี่ยงมันก็ต้องเสี่ยงมันก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะและมันจะสำเร็จด้วยเมื่อเราพร้อมจริงๆไพ่ขึ้นว่าเราก็ต้องโฟกัสให้ดีสมมติเราจะไปทำงานตรงนี้นะเราจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรความรู้ตรงไหน และทำไมเขาต้องรับเราไปทำงานที่นั่นอ่ามันก็ต้องถามตัวเองด้วยแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะ ไปต่อสู้ไปฝ่าฟันนะให้มันเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีอ่ะดูซิว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรนะเพิ่มแรงดูดให้กับตัวเราหน่อยนะจะทำยังไงได้บ้าง ไพ่ขึ้นอย่างแรกเป็นในเรื่องของการที่เรา จุดไฟในจิตใจตัวเราก่อนนะเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากไพ่ขึ้นว่าบางอย่างเป็นความกังวลเป็นความใจร้อนของตัวเรานะคือมันเคยใจร้อนแล้วมันเกิดปัญหามามันทำให้จิตใจเรามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยเท่าไหร่ดังนั้นแล้วเนี่ยสร้างพลังใจตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกเลยอย่างที่สองไพ่ขึ้นว่าอะไรที่มันขาดเราก็เติมซะนะแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ในเรื่องของการงานในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เราจะต้องทำให้มันสำเร็จมากยิ่งขึ้นในเรื่องที่เราขาดหมายถึงว่าในเรื่องที่เราด้อยอยู่ในเรื่องทักษะตรงนั้นตรงนี้เราก็เสริมให้มันเรียบร้อยจะได้ทำได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะจะได้ไม่ต้องกังวลใจด้วย อย่างที่สามไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ความเป็นตัวเราบางทีก็ต้องประเมินในเรื่องความรู้ความสามารถของตัวเราด้วยบางทีอาจจะหลงคิดว่าทำได้หลงคิดว่าทำไม่ได้บางทีมันก็ไม่ได้มองถึงความเป็นตัวเองว่าได้หรือไม่ได้กันแน่ก็ต้องดูถึงความเป็นจริงว่าสิ่งที่ผ่านมามันทำได้หรือไม่ได้กันแน่ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราประเมินอย่างแท้จริงของตัวเองเราจะสามารถ จัดสรรปันส่วนหรือเสริมทักษะอย่างถูกต้องให้กับตัวเองได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ ทำให้เราแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันตรงจุดด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะดูซิว่าในเรื่องของคนที่กำลังหางานเนี่ยจะมูอย่างไรให้ได้งานปังๆงานได้ดีเลยนะหรือทำอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะดังนั้นเนี่ยให้เราไปขอพรกับพระพิฆเนศเพื่อจะเสริมดวงเสริมพลังงานที่ดีนะเสริมโชคเสริมลาภเสริมในเรื่องของการที่ได้จังหวะงานนะเป็นพลังงานที่ดึงดูดให้เราเกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะสิ่งไพ่ขึ้นมาว่าสิ่งความ เหนือความคาดหมายนะในเรื่องของความสำเร็จนั่นเองแล้วเนี่ยเมื่อเรามีความตั้งใจและขออย่าง ตรงไปตรงมานะเมื่อเรามีการที่จะไปหากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเพิ่มพลังใจตัวเองและกระทำด้วยความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ทุกอย่างมันก็จะย่อมสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอ่ะดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างปั๊บ ไพ่เตือนในเรื่องของการจัดการจัดสรรในเรื่องของสิ่งที่เราทำนะสิ่งที่เราคิดบางอย่างมันก็เกิดความสำเร็จได้นะบางอย่างมันก็ต้องใช้อาศัยเวลาให้มันเกิดความสำเร็จบางอย่างมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เราจะคิดแล้วทำแล้วได้เลยนะมันก็ทุกอย่างมีเหตุและผลในตัวของมันดังนั้นเราก็ต้องค่อยๆยอมรับแล้วก็ทำยอมรับแล้วก็ทำสู้อย่างเต็มที่มีกำลังใจมากๆก็แล้วกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่กำลังหางานอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นในช่วงนี้ก็ต้องใช้อาศัยความค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของการงานความสำเร็จมันเกิดจากการที่เราไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆนานาที่มันเข้ามานั่นเองครับโอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานนะสำหรับคนที่เป็นพนักงานหรือราชการเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับดูเรื่องของอดีตนะฮะอดีตเป็นอย่างไรอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนในเรื่องของ อ่าเรื่องของทักษะเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวเรานะเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับในเรื่องของอ่าโปรเจกต์ต่างๆงานต่างๆที่มันเริ่มเข้ามามันเริ่มที่จะต้องขยับขยายตัวเองให้มีความเก่งเพิ่มขึ้นนะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มันเข้ามาอ่ะแล้วปัจจุบันมีผลกระทบอะไรบ้างดูสิ ปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานที่เราต้องสร้างขวัญและพลังใจตัวเองแล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยไปถึงแม้ว่าจะยากถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะเหนื่อยแต่ว่ามันก็สามารถผ่านพ้นและทำไปได้นะไม่ต้องไปกังวลอะไรเยอะขนาดนั้นทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาแล้วค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ อนาคตล่ะอนาคตไปขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราทำและหาเป้าหมายในความเป็นการทำงานของตัวเราแล้วความสุขของตัวเรามันอยู่จุดไหนและความสามารถของตัวเราเนี่ยเฮ้ยมันพัฒนาต่อมันเกิดความก้าวหน้าได้บ้างไหมมันเป็นเรื่องของการที่เราทบทวนแล้วก็ทำต่อสร้างต่อนะในเรื่องของการสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองเพิ่มขึ้นนั่นเองอ่ะ ดูซิว่าจุดบกพร่องในเรื่องของงานในเรื่องของอะไรแบบนี้เราสามารถจัดการแก้ไขอย่างไรได้บ้างดูซิ ไพ่ขึ้นว่าโอกาสเนี่ยมันจะเริ่มมีเข้ามาแล้วแล้วว่าแล้วว่าตัวเราเนี่ยก็ต้องมีการเสริมตัวเองเยอะๆมากๆในเรื่องของการที่เราจะแก้ไขปัญหามันเกิดจากการที่เราต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของความรู้ความสามารถให้ดีให้พร้อมก็แล้วกันเรื่องต่างๆนานามันจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดไม่เกิดสิ่งที่มันร้ายๆกับตัวเรามันจะไม่ขัดขวางในเรื่องโอกาสของเราด้วยในอนาคตนั่นเองนะครับอ่ะดูซิว่าจะสร้างแรงดึงดูดในเรื่องของงานของตัวเรานะจะจัดการอะไรยังไงได้บ้างนะดูซิ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของจิตใจเลยนะอย่างแรกเลยเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าเมื่อจิตใจเราพร้อมจิตใจเราดีจิตใจเราไม่ภาวะพะวงนะในเรื่องของความผิดพลาดจนเกินไปมันก็ทำให้เราเนี่ยเออทำทุกอย่างมันได้เต็มที่นะรู้จุดโฟกัสว่าเราควรทำอะไรก่อนทำอะไรหลังทำอะไรอย่างสุดความสามารถมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันต้องดูเรื่องของจิตใจตัวเองเนี่ยเป็นหลักในช่วงนี้เหมือนกันนะครับอย่างที่สองไพ่ขึ้นว่าดูในเรื่องของงานที่ทำแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยอย่าค้างคาก็แล้วกันไพ่ขึ้นว่ามันจะเป็นผลสำเร็จที่มันวัดความสามารถของตัวเราและเกิดความก้าวหน้าในอนาคตได้ด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องประเมินตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะครับ อย่างที่สามไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการศึกษาหาความรู้แล้วก็การจัดการจัดสรรในเรื่องต่างๆที่เราจะต้องรู้จะต้องทำนะบางอย่างมันก็รู้สึกเหนื่อยแหละแต่บางอย่างมันก็ต้องสู้ต่อทำต่อและเกิดการพัฒนาตัวเองที่ดีอาจจะวุ่นวายหน่อยเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้แต่ว่า เมื่อเราผ่านไปได้แล้วก็จะให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิว่าจังหวะในช่วงนี้นะเป็นจังหวะที่สามารถเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานได้หรือเปล่าดูซิไพ่ขึ้นว่า ถ้าความสามารถเราพร้อมจริงๆเนี่ยมันก็เปลี่ยนได้นะแต่ว่ามันยังมันยังแบบไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเพราะว่าไพ่ขึ้นว่ามันยังใจเรายังไม่พร้อมด้วยแล้วก็การที่เรามันยังวุ่นวายหลายๆอย่างมันเลยเมื่อเรามันเหมือนแบบมันยังค้างคามันยังไม่สำเร็จแบบเต็มร้อยดังนั้นรอจังหวะอีกหน่อยดีกว่านะแต่ไม่ใช่ว่า มันไม่ดีแต่เพียงแค่ว่าเอาทุกอย่างให้มันโล่งโปร่งสบายมากกว่านี้จะเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงยกย้ายนั่นเองครับเรามาดูในเรื่องของสายมูกันบ้างดีกว่านะสำหรับในเรื่องของ งานที่เราทำเนี่ยนะจะมูอย่างไรให้งานเราปังและมีความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นอย่างไรได้บ้างไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานที่เป็นพลังงานเย็นๆพลังงานเมตตานะแล้วก็ได้รับพลังงานที่ไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนาเทพนะอาจจะไป ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะเพื่อจะได้รับพรได้รับความสำเร็จได้รับความเข้มแข็งทางพลังงานพลังงานทางจิตใจให้เกิด สู้และก็มีความเข้มแข็งเพิ่มขึ้นนะขอความเข้มแข็งขอความสำเร็จนะขอความปังขอความร่ำขอความรวยก็ได้ด้วยเช่นกันในเรื่องของที่เราจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับโอเคเราดูไพ่เตือนอะไรบ้างนะไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิไพ่เตือนในเรื่องของสิ่งที่เราทำนะบางอย่างถ้าหากเกิดการผิดพลาดหรืออะไรบางอย่างเนี่ยให้เราก็ เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคือให้เราใช้จิตใช้ใจตัวเราที่มีความเข้มแข็งนี่แหละให้มันฝ่าฟันแล้วก็ต่อสู้กับความเป็นตัวเองแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆสำเร็จเสร็จสิ้นไปที่ทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องคนที่ เป็นพนักงานราชการเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะต้องหาตัวตนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาความก้าวหน้าจะรอคุณอยู่ด้วยเช่นกันนะครับก็ไม่ต้องไปกังวลมากในเรื่องของความสำเร็จมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่เป็นนักธุรกิจนะธุรกิจส่วนตัวเป็นอย่างไรนะอดีตเป็นอย่างไรบ้าง อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการตั้งรากฐานวางรากฐานตัวเองในเรื่องของธุรกิจของตัวเราค่อนข้าง เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันเหมือนมีหลายโปรเจกต์ที่อยากจะทำมันเหมือนมีในเรื่องของธุรกิจของตัวเรามันมีหลากหลายอย่างที่มันอยากจะสร้างตรงนั้นเสริมตรงนี้ทำตรงนั้นทำตรงนี้มันค่อนข้างคิดหลายๆอย่างเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบเป็นเข้ารูปเข้ารอยขนาดนั้นนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องตกผลึกตัวเองว่าเออสิ่งที่มันจำเป็นแล้วต้องทำนะมันมีอะไรบ้างและการเสริมทำยังไงให้มันเกิดความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจของตัวเราเกิดเงินเกิดทองเพิ่มขึ้นจะทำยังไงแบบไหนมันเริ่มที่จะต้องชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะเกิดความก้าวหน้าที่ดีนะครับอนาคตล่ะ อนาคตไพ่ขึ้นว่ามันต้องตะลุยแล้วมันต้องสู้แล้วแหละในในเรื่องของสิ่งที่ทำและในเรื่องของธุรกิจที่ไม่ให้เกิดความผิดพลาดที่มันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องธุรกิจเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราจะเออดูในเรื่องของความเป็นไปอย่างไรจัดการแบบไหนเราก็ต้องสู้ให้เต็มที่นะการสร้างมันก็เกิดผลสำเร็จที่ดีได้เหมือนกันในอนาคตนั่นเองอ่ะดูได้ว่าในเรื่องของธุรกิจในสิ่งที่ทำเนี่ย สิ่งที่ เราต้องตกผลึกสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะจัดการอย่างไรแก้ไขยังไงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการแล้วก็เออมันมีเรื่องของจิตใจเข้ามา พ่วงเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนเราต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองจิตใจที่เข้มแข็งก็จะนำพาให้เราเนี่ยเออจัดการทุกอย่างนะโดยที่แบบไม่ต้องไปกลัวอะไรนะเอาจากความรู้เอาจากความสามารถเอาจากประสบการณ์ของเราที่มาตกผลึกนะมารวบรวมและทำทำเท่านั้นที่จะเกิดความสำเร็จนั่นเองอะดูซิว่า ในเรื่องของธุรกิจของตัวเราจะเสริมจะเพิ่มเติมหรือจะสร้างแรงดูดอย่างไรให้มีเกิดทิศทางดีนะอ่ะดูซิ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความตั้งใจนะเป็นความตั้งใจของตัวเราแล้วก็ค่อยดูค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของธุรกิจให้มันไม่เกิดสิ่งที่มันเป็นผลร้ายเป็นผลเสียนะมันเป็นการที่เราต้องใช้อาศัยทีมเวิร์กนิดหนึ่งในเรื่องของหุ้นส่วนก็ได้ในเรื่องของลูกน้องของตัวเราหาคนที่ไว้ใจได้หาคนที่จะร่วมแรงร่วมใจนะให้เกิดความสำเร็จมองในทิศทางเดียวกับเรานะเมื่อเขามองทิศทางเดียวกับเราในเรื่องธุรกิจมันก็จะไปได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่สองไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะตั้ง เป้าหมายปลายปีเป้าหมายนู่นนี่นั่นเป้าหมายในปีหน้าในปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ตัวเรามีแรงผลักดันที่จะขยับขยายธุรกิจมีแรงผลักดันในการทำธุรกิจตัวเนี้ยให้มีความเจริญก้าวหน้าเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่สามไปขึ้นในเรื่องของการที่เราจะขจัดปัญหาแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือด้วยนะเมื่อเราจะตั้งใจจะขจัดปัญหาตั้งใจให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะบางอย่างมันก็ต้องใช้ในเรื่องของการ ที่ต้องอาศัยความค่อยเป็นค่อยไปนะในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ต้องทำให้มันเรียบร้อยไม่มีอะไรที่มันทำไม่ได้หรอกแต่ว่ามันต้องใช้อาศัยความรู้ความสามารถและความตั้งใจของตัวเราให้เกิดความสำเร็จนั่นเองอ่ะดูสิว่าสำหรับคนที่จะขยับขยายเพิ่มเติมธุรกิจเนี่ยเออโอกาสนะมันดีไหมในช่วงนี้ ไพ่ขึ้นว่ามันเริ่มมีโอกาสเติบโตนะแต่ก็ต้องดูช่องทางรู้ทางให้ดีแต่มันก็ไม่สามารถที่จะขยับขยายได้เยอะมากนักแต่หากใจจะครับอยากที่จะขยับขยายก็ต้องพิจารณาให้ดีว่าเฮ้ยการที่เราขยับขยายเนี่ยนะมันเกิดการเติบโตไหมมันเกิดผลดีไหมมันขาดทุนหรือเปล่ามันจะเอาเงินไปทิ้งหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อเรา มีการขยับขยายหรือเพิ่มเติมอย่างถูกที่ถูกทางเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันได้ผลกำไรที่ดีมันได้สิ่งดีตามมาด้วยแต่มันต้องเกิดจากความรู้เกิดจากทักษะเกิดจากความสามารถด้วยที่จะต้องพินิจพิจารณาให้ดีไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราทำเลยนะมันก็ต้องทิศทางให้ดีด้วยเช่นกันว่าจะทำจุดไหนทำอะไรอย่างไรมากกว่านะครับอ่ะดูซิว่าเราจะมูอย่างไรให้ธุรกิจเราปังเพิ่มขึ้นดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าทิศทางนะเรื่องของบริษัทนะ ร้านค้าหรือโรงงานนะอะไรของเราที่มันเป็นเกี่ยวกับบริษัทของเราทั้งหลายทั้งแหล่นะนะไพ่ขึ้นว่าเป็นเทพเทวาที่ปกปักรักษาเหมือนคอยที่จะ คุ้มชูนะให้มันไปทิศทางที่ดีให้เรามีธุรกิจที่ราบรื่นมากขึ้นดังนั้นเนี่ยเราต้องวางรากฐาน ด้วยพลังงานของบุญพลังงานของ สิ่งที่เราได้แผ่ให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษาเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาก็จะทำให้มันหนุนนำอีกช่องทางหนึ่งในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะถ้าหากเราเชื่อเรื่องนี้ก็ลองทำดูในเรื่องของการที่อาจจะไปทำบุญแล้วอุทิศบุญให้หรือว่ามีการจัดเลี้ยงนะหรือว่ามีการทำบุญสถานที่เพื่อจะ ได้ให้พลังงาน หรือหรือเราสามารถที่จะนิมนต์พระมาสวดนะมาสวดในเรื่องของ อ่าให้เกิดความเป็นมงคลในเรื่องของธุรกิจของตัวเรามากยิ่งขึ้นปังมากกว่าเดิมก็จะช่วยได้ด้วยเช่นกันอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของการ ตั้งใจแล้วก็เตรียมความพร้อมก็แล้วกันในเรื่องของสิ่งที่เราทำนะเป้าหมายต่างๆในเรื่องของธุรกิจทุกอย่างมันก็ต้องมีการที่เราต้องดูลงลึกลงรายละเอียดและก็ดูว่าอะไรที่มันผิดพลาดแล้วก็แก้ไขให้มันเรียบร้อยปัญหาต่างๆมันจะค่อยๆคลี่คลายไปเองงั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ ธุรกิจส่วนตัวนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เรา ต้องค่อยๆขัดเกลานะค่อยๆทำให้มันดีมากยิ่งขึ้นไม่ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปความสำเร็จก็จะดีมากยิ่งขึ้นเป็นกำลังใจให้นะครับ